สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องพระบรมราโชวาทในเรื่องการข่มใจค่ะ พระบรมราโชวาทหมายถึงโอวาทหรือคำสอนของพระเจ้าแผ่นดิน มักพระราชทานแก่ที่ประชุมหรือกลุ่มบุคคล เช่น กลุ่มเกษตรกร กลุ่มบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร คณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ พระบรมราโชวาทที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ประชาชนไว้ในโอกาสต่างๆ มีจำนวนมาก เราควรศึกษาให้รู้เข้าใจเห็นคุณค่าและยึดถือเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ดังเช่นการข่มใจ การข่มใจหมายถึงการประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในความดี หรือการบังคับใจตนเองไม่ให้โลภอยากได้ในทางที่ทุจริตผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรมไม่ให้โกรธเคืองคิดอาฆาตพยาบาทจองเวรกัน เรามาสรุปความรู้ที่ได้กันนะคะ การข่มใจคือการประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในความดี หรือการบังคับใจตนเองไม่ให้โลภอยากได้ในทางที่ทุจริต ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ไม่ให้โกรธเคืองคิดอาฆาตพยาบาทจองเวรกัน เราต้องรู้จักข่มใจตนเอง รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่กระทำความผิด ควบคุมจิตใจ ให้ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องดีงาม ที่ก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุข คุณครูมีคำถามให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ